นายฮุนเซนพาประเทศเข้าสู่หายนะเป็นผู้นำประเทศเดียวที่สื่อสารกับประชาชนในที่สาธารณะไม่ได้เพราะอันตรายช่วงนี้อาจจะโดน sniper ยิงหรืออาจจะโดน ซี ไอ เอ เก็บหรืออาจจะโดนหิ้วปีกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จึงสื่อสารกับประชาชนโดยการผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเองบอกว่าวันนี้ข้าพเจ้าในฐานะผู้นำของเขมรยอมรับตรงๆว่าทำใจไม่ได้ที่ประชาชนของเราต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของทหารเสียมจึงขอให้พี่น้องประชาชนคนเขมรทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของพวกเราบรรพบุรุษพวกเราไอ้คนเขมรพอนั่งกำลังด่าฮุนเซนอยู่ดีอ้าวนี่เขารบกันแล้วเหรอไปพวกเราด่าเสียมต่อ คือฮุนเซนใช้วิธีการแบบนี้ทุกยุคทุกสมัยเพราะฮุนเซนเขารู้นี่ว่าคนเขมรมันโง่คนเขมรมันไม่ได้เรียนหนังสือมามากมายก่ายกองไอ้ส่วนที่ไปไปอยู่เมืองนอกมันส่วนน้อยเขาไม่แคร์ไอ้สมรังสีเนี่ยเขาไม่แคร์เลยคุณรู้ไหมทำไมเขาถึงไม่แคร์คนผู้ที่อยู่เมืองนอกเขาไม่สนเสียงเลยและเขาไม่สนสมรังสีด้วยเพราะสมรังสีอยู่ต่างประเทศนานแล้วอยู่ที่ฝรั่งเศสไปขายไปขายฝันให้ฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ไม่เล่นด้วยเพราะฝรั่งเศสบอกกูไม่ต้องคบใครกูคบไอ้ฮุนเซนคนเดียวพอทุกวันนี้ฝรั่งเศสอยากได้อะไรกูคบไอ้ฮุนเซนกูขอไอ้ฮุนเซนคนเดียวพอเออเท่านั้นเองเหมือนจีนน่ะจีนบอกเรื่องของมึงมึงจะไปทำอะไรเรื่องมึงแต่กูขอกูต้องได้ก็จบจีนก็เลยสนับสนุนฮุนเซนและไอ้ฮุนเซนเนี่ยถือตั๋วจีนมานานแล้วถือตั๋วจีนหลังจากที่เวียดนามพ้นประเทศไปมันรู้ทันทีเลยว่าเวียดนามคุ้มครองมันไม่ได้เพราะมันโดนเสียมมันโดนกองทัพเวียดนามเนี่ยโดนเราไล่นะฮะโดนเราไล่ในหน่วยแปดสามแปดเนี่ยเป็นคนไล่ออกไปคุณคิดดูกำลังเวียดนามตอนนั้นน่ะเรือนแสนนะแต่หน่วยเราเนี่ยของกองทัพบ้านเราเนี่ยพากันไปไล่ออกไอ้ฮุนเซนมันก็รู้ทันทีเลยว่ากูไม่มีความหมายเพราะเวียดนามตอนนั้นส่งเสริมอะไรครับเวียดนามตอนนั้นส่งเสริมเฮงสำลินเพราะเฮงสำลินน่ะเป็นสายอะไรเป็นคอมสายโซเวียตแต่ทีนี้เวียดนามมันรู้ว่าไอ้ฮุนเซนน่ะมันไม่ใช่สายโซเวียตไอ้ฮุนเซนน่ะมันสายจีนจ๋านะครับเอะอะไรมันก็เอะอะก็คุยแต่จีนพูดแต่เรื่องจีนนโยบายจีนมันก็เป็นอย่างนี้นะไอ้เวียดนามก็เลยไม่ส่งเสริม สุดท้ายมันก็ไปกระทืบไอ้เฮงสำลินซะเกือบตายเลยเฮงสำลินก็ต้องหนีอยู่ไม่ได้โดยใช้มือจีนเข้ามายุ่งเห็นไหมครับแล้วก็สถาปนาตัวเองไอ้เกาะฟูกัวเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะในหลายในหลายในหลายพื้นที่ในหลายๆข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นของอะไรฮะเป็นของเวียดนามจริงๆไม่ใช่ครับมันมีหลักฐานอยู่ในคลิป YouTube นะครับที่เป็นภาษาเวียดนามเองเนี่ยเขายังบอกอยู่เลยว่าวันนั้นวันที่นายฮุนเซนไปเซ็นยกมอบเกาะฟูกัวให้เพื่อแลกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพราะตอนนั้นเวียดนามจะไม่เอาฮุนเซนเท่านั้นเองนะครับมันก็มีอยู่อย่างนี้และนี่คือเล่าปูพื้นให้ฟังก่อนนะครับว่าทำไมฮุนเซนกับจีนถึงได้สนิทกันถึงได้ส่งเสริมกันเพราะฮุนเซนแม่งมอบเลยฮะแผ่นดินให้จีนดูแลแต่กูขอเงินฮุนมาเน็ตนี่ก็ถูกส่งไปเรียนนะครับการ การที่ฮุนมาเน็ตถูกส่งไปเรียนเนี่ยโดยวิธีคิดของฮุนเซนก็มองว่าอนาคตจะต้องพึ่งพาสหรัฐบ้างแต่พอนายฮุนเซนแก่ตัวลงความคิดเหล่านี้มันก็หมดไปเพราะว่าผลคือไอ้ฮุนเซนเป็นคนใจร้อนทุบโต๊ะต้องได้เดี๋ยวนั้นเกี้ยวกาดต้องได้เดี๋ยวนั้นแต่การดำเนินนโยบายต่างประเทศของฮุนมาเน็ตมันเป็นพวก slow but ไง slow but sure มันช้าแต่มันชัวร์แต่ทีนี้ฮุนเซนมันไม่พอใจนะครับมันมองไม่เห็นว่าประโยชน์ที่ทรัมป์จะมาช่วยอะไรมันได้มันมองไม่เห็นประโยชน์ที่อเมริกาจะมาอุ้มมันเพราะมันไปดีลกับอเมริกามันส่งสารตรงๆไปถึงจ่าทรัมป์จ่าทรัมป์ก็ไม่มีอาการตอบสนองฉะนั้นมันก็คิดอยู่ในใจว่าไอ้ทรัมป์แม่งเล่นกูละและยิ่งอเมริกาแม่งมายึดบริษัทแม่งมายึดเงินบริษัทฮุยวันกรุ๊ปนะครับยึดเงินบริษัทปริ้นกรุ๊ปนะแม่งมาเล่นเส้นทางการเงินของญาติๆกูหมดเลยไอ้ทรัมป์ไอ้ไอ้ฮุนเซนก็คิดว่าเอานะไม้สุดท้ายละกูประกาศตัวเป็นทาสมึงเลยก็แล้วกันพอไอ้ฮุนเซนประกาศตัวยอมเป็นทาสของสหรัฐสหรัฐบอกไม่เกี่ยวเรื่องมึงมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู มึงไม่ต้องเอาลูกกูขึ้นเลยก็ได้เพราะกูจะเอาเงินของมึงเพราะเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าเขมรมันไม่เหลือทรัพยากรธรรมชาติแล้วทุกอย่างมีเจ้าของหมดแล้วมีทางเดียวก็คือธุรกิจมึงเนี่ยแหละกูเลยรวบแม่งมาหมดเลยจบเลย แจ้ง World Bank ให้ล็อกบัญชีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นคริปโตคริปโตตอนนี้แม่งโดนพวกอะไร เอฟ บี ไอ ซี เอ รวบเกลี้ยงไอ้ฮุนเซนก็เลยรู้ตัวไงครับว่ากูอยู่อเมริกาไม่ได้อเมริกาแม่งเล่นกูแล้ว จึงหันมาซบจีนพอหันมาซบจีนไม่เพียงไม่กี่วันเองนะครับเท่าที่ทราบข่าวเขาบอกว่าเขาจะเนี่ยจับไอ้ลูกชายคนโตมันคือไอ้ฮุนมาเน็ตเอามาสังเวยเอามาลงโทษสังเวยโชจีนเหมือนสมัยอะไรครับเหมือนสมัยหน้าองค์โนนนะฮะเหมือนสมัยหน้าองค์โนนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ของเขมรเนี่ยแล้วจู่ๆเนี่ยนะครับพวกเหล่าบรรดาพญาติหน้าองค์โนนทั้งหลายก็จับหน้าองค์โนนไปสังเวยต่อหน้าแม่ทัพเหงียนของประเทศอังนำในสมัยนั้นเอาจับไปถ่วงน้ำแล้วก็ตายอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็สถาปนาอะไรครับตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์สถาปนาตัวเองตอนนั้นตอนนั้นพระเจ้าตากก็ไม่พอใจเพราะไปฆ่ากษัตริย์ที่พระเจ้าตากทรงสถาปนาเราก็เลยเป็นไงครับวางข้าวชามช้อนเสร็จบุกตีเรียบร้อยก็จบไปก็เราก็ถึงคุยกับอังนำไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายนะครับ ดันไปมีเรื่องในเมืองหลวงอีกพระเจ้าตากก็ต้องกลับเมืองหลวงอีกก็ยังคุยกันไม่จบแต่มันมาจบในสมัยรัตนโกสินทร์มันมาจบในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาจบตรงที่ว่าอังนำก็ว่าของอังนำไปเราของเราตรงนี้พระตะบองเสียมราชนะครับแล้วก็ ศรีโสพลนะครับประจันทคีรีเขตเกาะกงนั่นเป็นของเราส่วนที่เหลืออยู่เป็นของเวียดนามเราก็เลยไม่ได้ทะเลาะกับอังนำจากนั้นมาเราไม่มีปัญหากับอังนำเลยจนกระทั่งเขาเปลี่ยนมาเป็นประเทศเวียดนามน่าจะเปลี่ยนในสมัยในสมัย อ่าก่อนน่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่สองหรือที่สามเนี่ยจึงเปลี่ยนชื่อเป็นเวียดนามอะไรประมาณนั้นนะนะเท่าที่ผมดูประวัติศาสตร์มาซึ่งมันจะตรงหรือไม่ตรงอันนี้ผมต้องขออภัยนะแต่ผมดูมาเป็นอย่างนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเรากลับกันอะไรกันทุกอย่างก็จบทุกทุกอย่างจบปุ๊บแทนที่มันจะเรียบร้อยอยู่กันอยู่มาอยู่ใครอยู่มันแม่งเสือกไปเรียกอะไรครับไปเรียกฝรั่งเศสเข้ามาจริงๆฝรั่งเศสก็ไม่ได้มองเขมรนะไม่ได้มองเพราะเวียดนามมันบังอยู่ไงเวียดนามมันบังอยู่ลาวมันบังอยู่ไอ้เขมรก็คือกระจุกเดียวสมัยขอมเขามองว่าตรงนั้นนะมันเป็นของเราเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเขาจะข้ามไปข้างล่างเสือกไปกวักมือเรียกพอเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ฝรั่งเศสก็มาหลังจากนั้นมามันก็ฆ่ากันเองอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งไอ้ฮุนเซนจะใช้วิธีเดียวกับณองค์โนนในสมัยนั้นคือจะจับลูกชายตัวเองมาสังเวยแต่คุยกับจีนว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวนายกเดี๋ยวผมจะเรียกไอ้กลับมากลับมาเสร็จปุ๊บผมจะปลดแม่งออกจากนายกรัฐมนตรีให้มันไปเป็นรองประธานวุฒิสภาไม่มีอำนาจอะไรเลยและเดี๋ยวผมจะเอาลูกชายผมแท้ๆขึ้นมาเป็นคือไอ้ไอ้ฮุนมาลีเนี่ยไอ้หัวล้านล้านน่ะไอ้ขุนช้างอ่ะนั่นน่ะมันขุนช้างจริงๆนะครับอย่าหาว่าผมหยาบคายนะพี่น้องนะพี่สาวมันเปิดบริษัทนะอีอีฮุนลานีเนี่ยเมียไอ้ฮุนเซนชื่อบุญลานีนะฟังดีๆนะเมียเมียฮุนเซนชื่อบุญลานีแต่ลูกสาวคนโตเนี่ยที่ติดอีบุญลานีมาเนี่ยชื่อฮุนอ่าฮุนลานีจากฮุนกับบุญนะบุญเมียนะครับไอพี่สาวคนโตน่ะไอฮุนลานีเนี่ยเปิดสำนักข่าวคแมไทม์และเป็นเจ้าของสื่ออีก สามสี่ ที่ที่แม่งจับนักข่าวหญิงข่มขืนหมดถ้าพูดแบบหยาบคายหยาบคายนะประธานโทษนะขอโทษจริงๆไม่อยากหยาบนะแม่งจับเขาหมดอะจนพี่สาวมันเนี่ยบอกมึงเลิกได้แล้วนะมึงอย่าเข้ามาบริษัทกูไอไอฮุนมาลีก็เลยไม่เคยได้ไปเหยียบที่บริษัทพี่สาวอีกนับจากนั้นมาคือผู้หญิงแม่งท้องท้องแล้วมันทำงานไม่ได้ที่เจอใครใหม่ใครมาปุ๊บแม่งจับลากเข้าไปสแวักแจ็คกันหมดเลยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอ่ะก็จะสังเวยไงจับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมานั่งโต๊ะแล้วก็บอกขอลาออกครับเนื่องจากว่าข้าพเจ้าไม่มีความสามารถเลยจะเอาไอ้ไอ้ฮุนมาลีเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกเพราะไอ้ฮุนมาลีนี่มันเป็นหัวหน้าแก๊งแท็กซี่มันเป็นหัวหน้าแก๊งแท็กซี่ ที่มันใส่เสื้อสีฟ้านั่นน่ะเป็นเยาวชนสัมพันธ์คือเป็นคนคุมกองกำลังเลดการ์ดเหมือนจีนแต่ของจีนเนี่ยเขาสีแดงแต่ของมันสีฟ้ามันสร้างองค์กรเยาวชนขึ้นมาจนกระทั่งมันบังคับคุณครูเป็นด้วยคุณครูต้องสวมเครื่องแบบสีฟ้าด้วยไอ้กูไปเขมรที่เขามองงงโอ้ทำไมประเทศนี้มันคนขับแท็กซี่เยอะจังวะ จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆมันเป็นเครื่องแบบของของกลุ่มของมันและมันก็มีพื้นฐานโดยมีเยาวชนเป็นพื้นมันก็มั่นใจว่าถ้าจีนเอาด้วยมันก็จะเรียกไอ้ฮุนมาเน็ตกลับมาวันนี้หลายสำนักงานข่าวหลายสำนักข่าวบอกว่าฮุนมาเน็ตหลบหลังพ่อหลบหลังพ่อไม่หลบครับพ่อไล่ไปอยู่ที่อื่นนานแล้วไล่ไปอยู่ที่อื่นเมื่อเกือบจะเดือนมึงแล้วนึงและทีมจะเรียกกลับมาสังเวยอยู่เนี่ยเอามาบูชายันความผิดพลาดของตัวเอง โดยอาศัยชีวิตลูกไอ้คนระยำหมาอย่างนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งลูกมันจะจะฆ่าได้เลยคุณคิดดูเนี่ยไม่แปลกใจอะไรกับการที่มันจะฆ่าคนของมันเองมันจะฆ่าคนไทยแต่เผอิญจีนไม่เล่นด้วย จีนบอกเฮ้ยมึงจะทำอะไรเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูอย่ามาเกี่ยวกับกูมึงไปว่าของมึงเองไม่ใช่เวลามึงจนตอกมาแล้วมึงมาหากูแล้วมึงก็หักมึงก็บิดกูอีก สุดท้าย ฮุนเซนไปประสานกับอเมริกาโดยผ่านการทูตแบบลับๆจะขอลี้ภัยไปอเมริกาทั้งๆที่รู้อยู่ว่าอเมริกาจ้องจะจับแต่มีเงื่อนไขต่อรองว่าก่อนที่จะลี้ภัยเดี๋ยวจะทำผลงานสร้างผลงานไว้ให้ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเปิดทางให้สมรังสีเข้ามาโดยที่ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเลยมึงมาเลยกูจะไปแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าทรัมป์มันก็ฉลาดไงมันบอกเรื่องอะไรกูจะไปฟังมึงมึงไอ้จ่าทรัมป์ก็เลยพูดคำเดียวง่ายๆเท่าที่ทราบนะหมายความว่าจังหวะนี่เป็นจังหวะที่มึงหนีได้มึงก็หนีไปซะไม่ใช่ปล่อยให้เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจีนแม่งเข้าเดี๋ยวเกาหลีแม่งเข้าเดี๋ยวกูเข้าขึ้นมาเนี่ยลำบากนะเพราะคนของกูอยู่บ้านเมืองมึงเต็มไปหมดเลยนะ สุดท้ายฮุนเซนก็รู้ตัวแล้วว่าอเมริกาไม่เอากูแล้วจีนก็ไม่เอากูแล้วแต่ด้วยความเป็นอะไรครับความเป็นสัตว์นรกเนี่ยนะฮะมันยังไงมันก็ไม่ยอมแพ้สุดท้ายมันก็ยอมมันยอมที่จะลบตรงนี้เพื่อหวังว่าให้ประเทศอื่นๆมองเห็นว่าประเทศมันเป็นประเทศเล็กๆแล้วถูกรังแกถูกลุกลานแล้วถูกประเทศมหาอำนาจลุมรังแกมันมันจะลากนานาประเทศที่มีปัญหากับจีนมีปัญหากับสหรัฐมาโหวตคะแนนเสียงให้มันว่าเป็นประเทศที่น่าสงสารแล้วจะรักษาบัลลังก์ทองของมันไว้ได้เรื่องนี้ฮุนเซนคิดผิดแล้วคิดผิดอย่างแรงกล้าเลยไม่มีประเทศไหนที่จะมองเขมรเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้นะครับถึงขนาดว่าเกาหลีใต้ออกข่าวโจมตีมึงทั้งวันนะเฉพาะกูไปดูคลิปมาวันนี้เนี่ยกูเห็นตั้ง เจ็ดแปด คลิปแล้วที่เขานำเสนอและทุกการนำเสนอของเกาหลีใต้เขาชี้ไปที่มึงอย่างเดียวเลยมึงจบแล้วไม่งั้นวันนี้ฮุนเซนเขาจะประกาศเลยครับวันนี้ฮุนเซนก็ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ยินยอมให้กองกำลังใดๆของประเทศอื่นซึ่งไม่ใช่ของข้าพเจ้าเอง ลุกลานอธิปไตยเข้ามาใช้พื้นที่ของประเทศเรานั่นหมายถึงเกาหลีใต้ไงนั่นหมายถึงเกาหลีใต้และผมเชื่อว่าคณะทำงานของเกาหลีใต้น่าจะกลับออกไปหมดแล้วนะครับเรื่องราวของเขาน่าจะจบหมดแล้วแล้ววันนี้เนี่ยพอเกาหลีนำเสนอเรื่องนี้ประกอบกับไอ้ทรัมป์บอกว่ามึงรีบหนีนะไม่งั้นเดี๋ยวประเทศอื่นเขาเข้าไปล็อกมึงเข้าเนี่ยลำบากนะไอ้ฮุนเซนเลยเขียนวันนี้สดๆเอาไปดู เฟซบุ๊ก มันเนี่ยมันประกาศในนั้นเลยว่ามันจะไม่ยินยอมให้กองกำลังของประเทศใดๆเข้ามาลุกลานในประเทศของมันอีกต่อไปมันพร้อมสู้ตายนั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าฮุนเซนไม่รู้จะไปไหนไงจะไปดูไบก็แม่งก็เสียดายอำนาจที่ตัวเองสร้างมาอยู่ตรงนี้ฮุนเซนอยากจะฮุนเซนเนี่ยมันตอกเสาเข็มลงลึกไปมากแล้ว การที่จะขุดขึ้นมามันใช้เวลาแล้วก็มีความเสี่ยงสูงถามว่าวันนี้ ไอ้ฮุนมาลีนี่ยังอยู่ในเขมรไหม นะครับไอ้ฮุนตัวไอ้ฮุนมาลีเองก็ไม่ได้อยู่ในเขมรวันนี้คนครอบครัวตระกูลฮุน ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวยกเว้นนายฮุนเซนที่ยังอยู่ในเขมรอยู่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันดีคืนดีขึ้นมาถ้าเราไม่หยุดจีนไม่ห้ามเวียดนามส่งเสริมลาวนี่นวดลาวนี่ล้างขอบปืนใหญ่รอเราตีเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่บอกแล้วครับฮุนเซนมันกลัวมันเลยเปลี่ยนแผนการรบวันนี้เขมรเปลี่ยนยุทธวิธีในการรบในยุทธการครั้งที่สองนี้ฮุนเซนแบ่งกองกำลังรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกเป็นสองหน่วยหน่วยแรกเนี่ยไปจอดประจำการตามจุดต่างๆที่หมายเดิมแล้วก็ที่แล้วก็สลับวิ่งกลับไปที่หมายใหม่ แล้วก็ยิงซ้อนที่หมายใหม่แล้ววิ่งกลับมาที่หมายคือยิงสลับพยายามจะหลอกเราไงแต่มันไม่รู้หรอกว่าปืนใหญ่เราเนี่ยล็อกมันได้วันนี้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันขนาดจอดอยู่ใต้ถุนตึกยังโดนระเบิดตายคุณคิดดูเนี่ยขนาดหลบอยู่ใต้ถุนตึกนะ ระเบิดเราแม่งลงไปปุ๊บอีด ฟู ตูม มันไม่ได้ยิงกันอย่างนี้นะ ลูกกระสุนปืนใหญ่เรามันมีตาเขากำหนดเป้าไว้แล้วว่ารถมึงอยู่ตรงนี้มึงไม่จำเป็นต้องยิงเลย แค่เครื่องบิน เอฟ สิบหก บินโฉบไปแล้วส่งแผนที่เข้าไปเนี่ยเขาจะเห็นหมดแล้วฮุนเซนมันก็เปลี่ยนยุทธวิธีในการยิงใหม่มันเข้าใจว่า เอฟ สิบหก เราตาบอดในตอนกลางคืนเอาแน่นอนแล้วครับ เอฟ สิบหก เราอาจจะตาบอดในตอนกลางคืนจริงถึงแม้ว่าจะมีอินฟราเรดที่หน้ากระจกแล้วก็ที่หมวก ใช่ครับ เอฟ สิบหก อาจจะตาบอดเวลาคุณไม่ได้ยิงอะไรออกมาความร้อนมันไม่เห็นอันเนี้ยใช่ไอ้ฮุนเซนมันก็เลยรู้ไงว่าอ๋อ ถ้าเรายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลางคืนเนี่ยไอ้ เอฟ สิบหก ก็ถล่มเราไม่ได้สิสบายละทีนี้เมียงประเมียงประ ประอนตประ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดประอุตุกปรันตระตระกคลื่นประกุนเสียมระ เอฟ สิบหกประอันโกนปนนก็ประก็แปลว่าเฮ้ยฮัลโหลพวกเราอย่าลืมนะมึงอย่าเพิ่งมายิงตอนนี้ยิงยิงหยุดหยุดแล้วรีบเก็บรีบย้ายเสร็จปุ๊บปุ๊บปั๊บกลางคืนมึงตั้งที่ไหนมามึงยิงแม่งกลางคืนเลยเพราะ เอฟ สิบหก มันตาบอดพอมึงยิงคิดดูมันใช้เวลาประมาณ สิบนาทีในการยิงอ่ะสี่สิบร่องสี่สิบกระเปาะเนี่ยยิง ประมาณสิบนาทีแต่ เอฟ สิบห้า ไอ เอฟ สิบหก เรากว่าจะบินมาเห็นก็ประมาณก็ สิบห้านาที มันหายไปแล้ว มันจับความร้อนไม่ได้เพราะ เอฟ สิบหก มันตาบอด แต่แม่งลืมไงไอ้ฮุนเซนมันลืมที่มันลืมเนี่ยมันลืมว่าบ้านเรามีกิฟเพนมันมีกิฟเพนกิฟเพนคืออะไรกิฟเพนแม่งเหมือนนกโรดรันเนอร์มีมีเคยดูไหมมีใครเคยดูนกรถโรดรันเนอร์ไหมกับไอหมาป่าแม่งวิ่งไล่กันน่ะตึ๊ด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  มีมีไอหมาป่าแม่งก็สะดุ้งตกใจแล้วแม่งก็ไล่นกรันรถโรดรันเนอร์เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะความเร็วแม่งเร็วกว่าหมาอีกนะวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บมันนึกจะเลี้ยวซ้ายแม่งเลี้ยวเลยไอหมานี่แม่งวิ่งหัวทิ่มชนกำแพงแล้วเวลาไล่ไล่หมาตะปบปุ๊บแม่งบินขึ้นฟ้าเลย เนี่ยไอ้นกโรดรันเนอร์นี่แสบชิบหายเลยอะนะครับ มันลืมไปว่าเรามีกิฟเพนกิฟเพนเนี่ยแม่งเป็นดวงตาเทพเจ้าเพราะมันมีระบบ ไอ เอส อี ซี อี อาร์ อะไรก็ไม่รู้อะที่ติดอยู่หน้าเครื่องบินน่ะกลางคืนมึงไม่ต้องยิงมันจับได้ <laughs> มันจับได้แค่มันบินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันเก็บล้อจะหมด gear up แม่งเก็บล้อตึกปุ๊บเปิดเรดาร์ปั๊บ สามร้อยกิโล สามร้อยกิโล เอาง่ายๆนะ จากประจวบกองบินประจวบเนี่ยนะแม่งบินมาถึงกรุงเทพนะไอ้บินมาถึง สระบุรีก็พอไม่ต้องถึงโคราชนะ เอาสระบุรีเนี่ยคุณคิดดูสามร้อยกิโลเมตรบนฟ้ากับสามร้อยกิโลเมตรบนดินมันไม่เหมือนกันนะ ไอ้สามร้อยกิโลเมตรบนดินคุณต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่สามร้อยบนท้องฟ้าเนี่ยแม่งสาดลงไปหมดเลย แล้วมันเห็นเนี่ยร้อยแปดสิบองศาเกือบจะสามร้อยหกสิบมันเห็นหมดเลยกลางคืนนะ และที่จำที่ผมเล่ามาฟังได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันคุยข้ามสายพันธุ์กันไม่ได้ระหว่างอะไรครับยุโรปกับอเมริกา เอฟ สิบหก เนี่ยมันรับข้อมูลจากกิฟเพนไม่ได้แล้วกิฟเพนก็ไม่สามารถรับข้อมูลจาก เอฟ สิบหก ได้ แต่แม่งพอเจออะไรฮะเจอเสียมเข้าไปเป็นไง ราชาราชาก๊อปไม่รู้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์อีท่าไหนสองตัวนี้แม่งเสือกคุยกันรู้เรื่องก็ที่ผ่านมาบินกลางคืนกันเนี่ยแล้วไปถล่มโดนทหารเขมรตายหายนะ นั่นแหละครับที่จุดยุทธศาสตร์ทางทหารจุดจุดที่ตั้งไออาวุธของเขมรเนี่ย นะฮะเนี่ยกิฟเพนแม่งบินไปบินไปแม่งบินกลับเลยไม่ต้องทิ้งระเบิดเลยบินไปบินกลับแม่งโยนข้อมูลหมดเลยปึ๊บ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  เอฟ สิบหก รับข้อมูลล็อกเป้าเสร็จแม่งยิงเลยก็ตายหากันหมดเนี่ยขนาด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ซ่อนใต้ตึกตอนเช้าไม่ได้ยิงเลยนะ กำลังล้างรถกันอยู่ดีๆระเบิดมาจากไหนไม่รู้ตายกันยกลังก็บอกแล้วไงบอกมึงอย่าดูถูกกิฟเพนนะไอ้ห่านั้นมันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนตายอ่ะกูบอกให้